โซเชียลแตกดราม่าลิซ่า BLACKPIK นุ่งสั้นจนทำจีซูเจนนี่ตะลึง BLACKPINK กำลังจะปิดท้ายการทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกลงอย่างสวยงาม อย่างไรก็ตาม ชุดของลิซ่าได้จุดประกายการโต้เถียงขึ้นในหมู่ชาวเน็ตระหว่างการแสดง encore ล่าสุดในอเมริกาแฟนๆ บางคนวิพากษ์วิจารณ์สไตลิสต์ของลิซ่าที่สวมชุดสั้นเกินไป ในระหว่างการโชว์ล่าสุดในซานฟรานซิสโก ซึ่งคลิป ติ๊กต็อก หนึ่งของจีซูและเจนนี่ที่มีสีหน้าตกตะลึงไม่คาดคิดเมื่อพวกเขาเห็นชุดของลิซ่ากลายเป็นประเด็นร้อนๆตามมา ชุดนี้ทำให้แฟนๆของลิซ่าหลายคนไม่พอใจกับสไตลิสต์แม้จะมีการออกแบบท่าเต้นที่เข้มข้น แต่ลิซ่าก็ปรับชุดของเธออย่างต่อเนื่องหลังเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุในระหว่างการโชว์ ซึ่งช่วงเวลานี้ยังนำไปสู่ความคิดเห็นบางอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าลิซ่าเองอาจไม่สบายใจกับชุดสั้นชุดนี้ เช่นนี้ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลิซ่าต้องเผชิญกับการโต้เถียงเนื่องจากชุดที่สั้นของเธอ ก่อนหน้านี้ระหว่างคอนเสิร์ตในไต้หวัน ลิซ่าได้รับความคิดเห็นที่หลากหลาย สำหรับการสวมกระโปรงที่สั้นมากเกินไปแม้จะสวมกางเกงขาสั้นป้องกันไว้ก็ตาม คิดว่าไง ชุดลิซ่าสั้นไปจริงหรือเปล่า แต่ไม่ว่ายังไงหากมั่นใจยังไงก็สวยลิซ่าซะอย่างแค่นี้เอาอยู่